อ่ะโอเคครับเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์689เหมือนเดิมนะครับนะ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับผมเพิ่งมาเล่น นะ คือขี้เกียจเล่นนะครับนะไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจเล่น
趣味でヒーローをやっているも。
แต่ก็เล่นทุกวันนะครับนะไม่ได้บิดไปไหนนะ
お茶も。
<coughs> ก็เมื่อวานนะครับผมสุ่ม อันนี้ผมบอกทุกคนไปหรือยัง ผมน่าจะบอกไปหมดแล้วนะ ไอเรื่องแปลนนะครับแปลนสีแดงอยู่ไหน วัสดุเนี่ย แปลนสีแดง ที่ผมได้เซตอัศวินจากกลอ่ะมันอยู่ตรงไหนของไอดีผม เอาเป็นว่าช่างหัวมันก่อนแล้วกันนะ คือเนี่ย ผมขาดอีกแค่ชิ้นเดียวนะขาดอีกแค่ชิ้นเดียวก็น่าจะขึ้นได้แล้วนะครับสำหรับ เซตอัศวินจักรกลครบเซตนะครับแล้วก็เนี่ยขาดแค่2อันนะ ก็ผมน่าจะทำชิ้นนี้ก่อนนะครับ ทำชิ้นนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็น่าจะรอ
それと俺はボホイではなく。
ตรงนี้ นี่2ชิ้นนี้นะนี่2ชิ้นนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำได้นะ
あなた不快だ。
ตอนนี้ราชาทะเลลึกเราก็ 4 ดาวแล้วนะครับนะ
死んで構わない。
ก็ตามเป้านะวันนี้ก็4ดาวตามเป้าเลยพอดีเป๊ะนะฮะ ก็พลังเพิ่มมาจากเมื่อวาน2,400,000ก็ขึ้นมา2,700,000ก็ขึ้นมา300,000นะครับนิดๆนะ ก็อาจจะดันต่อได้นิดนึงนะครับนะแต่ กระป๋องม่วงมันหมดแล้วนะครับนะ มันก็ต้องใช้การอัพดาวด้วยเนี่ยการอัพดาว คือเมื่อเช้าเนี่ยผมมานั่งเล่นโหมดเนี่ย ไอโหมดไหนวะ เนี่ยหอจันเซี่ยวเนี่ยนะครับนะ คือมันมีเนี่ยสีทองตรงเนี้ย แต่มันออกสีม่วงให้ผมอ่ะ งงเหมือนกันอะมีสีทองได้ออกสีม่วงอะคืออะไร งงเป็นไก่ตาแตกเลยนั่งฟาร์มอยู่เอ้ยทำไมมันออกสีม่วง แต่มันเป็นสีทองไง มันบอกว่ามันเป็นสีทองแต่มันออกสี โอ้เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะ เนี่ย อันนี้ผมก็มีเท่าเดิมนะเนี่ยมีเท่าเดิมไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มนะครับนะ ถ้าตรงนี้มันไม่ซ้ำนะโอ้ย18 ล้านอะมีให้เห็นนะ ก็ตอนนี้ ID ก็พลังน่าจะใกล้แล้วนะ เดี๋ยวนะ ใส่ก่อน ตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไร อ๋อครบแล้ว นี่ครับก็พลัง16,700,000นะครับก็ ผมจะไม่ได้เปิดให้ดูอะไรเยอะแยะนะ เปิดให้ดูนิดหน่อยๆพอแล้วกันนะ ขออนุญาตหมกก่อนนะครับ คือเปิดอีกทีก็พลัง 20 ล้านอ่ะ จะได้มารีวิวอะไรด้วยนะ ว่ามันทำอะไรบ้างนะครับนะ ก็ยังเป็นสายฟรีอยู่นะครับนี่ ผมไม่ปิดไอ้ผมไม่ปิดไอ้เลขนะ ผมไม่ปิดนะ คือมันไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นอ่ะ แต่ใครจะปิดก็ปิดไปนะฮะ ก็นี่ยอดเติม0นะครับ ก็ตอนนี้อันดับพลังอยู่อันดับที่ 26 เลยนะ ก็ถ้าผมเปิดนี่ก็ อ๋อ ก็อยู่ขึ้น top ที่ 25 ได้นะครับ แต่ผมไม่เปิด แล้วนี่นะครับ dungeon นะครับ dungeon ก็รอ rate up มานะ เอ๊ะ เนี่ยรอ rate up มานะครับ ดองไว้นะครับ ดองไว้นะ <coughs> นี่คือสูตรลับเลยนะ ส่วนวงล้อนี้ก็เพิ่งหมุนเอาเพชรไปเมื่อกี้เลยนะครับนะ ก็อย่างที่บอกไปก็มาเล่นตอนเย็น ขี้เกียจเล่นน่ะ ไม่มีอะไรทำขี้เกียจเล่น วันเนี้ยดวล real time เนี่ยนะ ผมชนะไป4รอบอะมันเป็นไปได้ยังไง ใน meta เนี่ยที่ทุกคนเนี่ยมีเกียร์โลกันหมดอะเห็นไหม เกียร์โล เกียร์โล มีหมด แต่ผมไม่มีคนเดียว คือเล่นดวล real time แบบลำบากมาก คือมันตีกันไม่ตายไง คือ speed ผมเปิดก่อนก็จริง แต่มันตีไม่ตายนะครับ อยากจะลองสุ่มเหลือเกินเนี่ยไอ้40ใบเนี่ย นะครับ เอ้ยเดี๋ยวอีกนิดนึงผมก็จะหาวันมาเปิดแหละนะครับ ไอ้สำหรับตัวแดงนะ คือมันไม่มีอะไรทำนะ ก็อาจจะมาเปิดตัวแดงให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าเดือนเนี้ยผมเปิดไป50ใบเนี่ยมันก็ บวกไปตอนนี้เรามี42ก็ เดือนนี้นะ เดือนนี้ก็น่าจะได้นะครับ เอ้ยเดือนนี้มันมีตัวละครลูกรักผมด้วยอะ ซุยริวนะครับ อาวุธ3ดาวนะ นี่อาวุธ3ดาวตรงนี้ ก็น่าจะเอาให้ซุยริวนะ ส่วนหน้ากากหวานผมน่าจะมีแล้วปะ อ๋อไม่มี งั้นเอาตัวให้ละกันนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าอีกวันไหนผมก็ขี้เกียจคำนวณแล้วอะ ปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ คือมันจะเลเวลเท่าไหร่ก็ปล่อยมันไปนะฮะ วันนี้วันพุธด้วย เอ้ยไม่ใช่ วันนี้วันอังคารดิ เอ้ยวันอังคารเลยวะ ไม่ใช่ดิ วันพฤหัส หลงลืมไปหมดแล้วนะครับ ไอ้ด่านนี้มันเปิดแล้ว มาฟาร์ม rune ไอ้ฟาร์ม rune ไอ้อมตะเลย แล้วมันวิดพื้นอะไรเนี่ย เอ้ย วิดพื้นนานขนาดนี้เลยอะ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นทีหลังเลย ตอนนี้รูนก็ไปที่2 ล้านแล้วนะครับ ก็เพิ่มพลังอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วมันก็วิดพื้นอีกแล้วนะ มันวิดพื้นอะไรวะ เอ้ย กดเดินไม่ได้เลย กดเดินไม่ได้เลยนะครับนะ ตอนนี้นะครับ กิวโอ้โห มันวิดพื้นอีกแหละ เอ้ย เซิร์ฟ bug ปะเนี่ย เซิร์ฟมันเป็นไรเนี่ยทำไมเซิร์ฟมันวิดพื้นอะไรกันเนี่ย โอเคนะครับ ก็ตอนนี้กิวก็ยังว่างอยู่นะครับ ก็หาคน นั่นแหละ ก็หาคนเข้านะครับ ใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันก็ขอกันเข้ามาได้นะ ก็หาคนเข้ากิวอยู่นะครับนะ ขอพลัง10 ล้านก็ได้นะครับ ตอนนี้เน้นพลังไปก่อนนะสำหรับกิวนะครับ คือตอนเนี้ยเราสู้คนเวียดนามไม่ได้นะครับ ดู ไป600 ล้านแล้วนะครับ มันจะสู้ได้ยังไง600 ล้านเนี่ยถามจริงเถอะ เอาอะไรไปสู้อะนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะ เดี๋ยวก็ผมก็น่าจะไปเคลียร์ quest ทีหลังละกันนะ แล้วก็จะไปนั่งดูโฆษณาประมาณแบบ คุณเห็นแค่เนี้ย มันดูประมาณ20 นาทีเลยนะกว่ามันจะออกไอ้เพชรตรงนี้ให้ผมอะ คือบอกเลยใครเติมได้เติมเถอะนะฮะ ชีวิตดีขึ้นเยอะอะไม่ต้องมานั่งหมุนหมุนหาเพชรโอ้ไม่ต้อง กดกดกด นี่ผมนั่งกดแล้วก็รอ1 นาทีโคตรนานนะครับ
趣味でヒーローをやっているものだ。
ก็ตอนนี้อดใจรอครับ speed ใกล้ได้แล้ว เนี่ยชิ้นเนี้ยใกล้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมวางแผนไว้นะครับสำหรับ ID ของผมนะ ก็ถือว่า ID นี้คือ
あなた不快だから死んで構わない。
มาแบบทางของเนี่ยดีมากนะครับ แต่เรื่องดวงตัวละครเนี่ยโยนทิ้งไป คืออันเนี้ยเซตไซบอกนี่มี2ชิ้นแล้ว ถือว่าดีนะ ส่วนเนี่ยเซต speed ก็ครบแล้ว
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ก็รอทำของแดงนะครับ ตอนนี้เงินพร้อมนะครับ
見逃してやってもよかったんだ。
อันนี้ไม่พร้อมนะครับ นี่ก็ไม่พร้อมนะครับ
あなた不快だから
ถ้าได้เซตไซบอกมานี่ผมน่าจะทำให้ราชาทะเลลึกก่อนนะ
死んで構わない。
นะ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปครับ